การ์ตูนสามสิบอาร์ตี้ทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันเลย เออ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะ มืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วผมกลัวผมกลัว ทุกคนผมกลัว เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย ทำหนึ่งอันดีกว่ากลัวซอมบี้เกิด ถ้าทุกคนรู้ว่านี่มันคืออะไรบอกผมด้วย มาดิพวกซอมบี้ มัน นี่เดี๋ยวอันนี้ออกมาก่อน เสียงแก อดเลย นะครับเตาเผา มันมืดแล้วไม่เหรอ เดี๋ยวมาดูตัวผมก่อน ผมจะใส่ชุดเกราะยังไงอ๋อนี่ไง นี่ครับตัวผมเรารักมากน่ารักที่สุดในโลกใครน่ารักที่สุด เอ้ย กลัวผี เกาหลีสี นี่ครับเลยเดี๋ยวบอก อ่านว่ามานี่อ่านว่าเจ้าของบ้านนะจ๊ะ อืม อืมผมไม่เจอเลยอ่ะอ๋อมันอยู่ที่อาวุธ นี่ไงอันนี้ต้องใช้เหล็กต้องหนึ่งอัน อันนี้ต้องใช้โอ้หนัง โอเคขอให้เช้าเร็วๆเถอะ ถ้าทุกคนรู้ว่าถ้าทำให้มันช้า เราต้องทำยังไงเมนมาบอกผมด้วยนะครับ เช้าเร็วๆผ่านไปสองสามนาที ไปเถอะ กลัว งั้นใช้เวลานี้ให้ มาใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ ปิ้งเนื้อหมู ใช้บีได้ไหม ใช้ไม่ได้ อ้าวขนแกะมาเผาได้ด้วยเหรอ โอ้โหโอ้โห งั้นปิ้งเนื้อหมูดีกว่า ช้ามากอืม อืมอีกสอง โอ้โห มันจะนานนะนิดหน่อยนะครับเอา ขออภัยด้วยนะครับที่มีเสียงรบกวน คือว่าบ้านผมทะเลาะคือว่าทะเลาะกันนะครับ นี่เสร็จแล้ว โอ้ยังไม่เช้า จะเผาอะไรสักอย่าง เพื่อความมืด เผาจะได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมลองครั้งนี้นะ อ๋อจะได้มาเป็นหิน แบบนี้เหรอ โอเค ไม่เช้า อืมทะเลาะกัน แกะ ก็ แกะก็เข้าบ้าน ค่ะ แล้วตัวอีกตัวผมได้เตียงแล้วผมได้เตียงแล้วผมได้เตียงแล้วสุขสบายแล้วกู อุ้ย คำหยาบ